สวัสสวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็จะมาพูดคุยนะคะ เอาอีกแล้วนะคะ ปัญหามาอีกแล้วนะคะ คือว่าได้โทรศัพท์ไปคุยกับแม่ เรื่องที่ว่าสามีใกล้จะเกษียณแล้วก็คุยเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ ก็คุยไปเรื่อยเปื่อย ก็แม่แม่ก็ถามว่า เกษียณอายุเท่าไหร่เกษียณอายุหกสิบสามีเกษียณอายุหกสิบอะนะ แม่ก็ถามว่าแล้วได้เงินหรือเปล่า ถามว่าได้เงินเกษียณ ทีนี้ก็แม่ก็บอกว่าได้เงินเกษียณก็ดีนะสิ ก็บอกว่างั้นก็ได้มา เพราะว่าเราก็อธิบายไปว่าเงินเกษียณนี่คือเราไม่เราเราไม่ไม่มีรายได้แล้วเราก็ใช้เงินเกษียณเอาไว้กินตอนแก่แล้วก็ว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าที่ฮ่องกงไม่มีที่ไม่มีทางเราก็ว่ามีแต่บ้าน บ้านที่อยู่ก็ต้องเสียค่ายาม เสียค่ากินค่าอยู่อะนะ ค่าอะไรต่ออะไร มันก็ต้องเสียนะพูดถึงอะนะ มันก็ต้องคือพูดง่ายๆว่าไว้ใช้จ่ายตอนตอนที่บั้นปลายชีวิตของเราอะนะพูดถึงอะนะ แต่แม่แต่แม่ฉันนะนะเขาว่าถ้าได้มาก็พูดถึงก็ให้อยากอยากจะให้เอาไปแบ่งพี่ๆน้องๆอ่ะก็บอกไอ้คนนู้นไอ้คนนี้มันไม่มีบ้านก็ว่านะ อยากจะให้มันมีบ้าน เออ ก็บอกอยากอยากให้น้องชายนะน้องชายไม่มีบ้าน อยากให้เราเนี่ยช่วยเหลือเงินที่เกษียณนะช่วยเหลือ ให้ไปปลูกบ้านให้ให้ให้ไปปลูกบ้านให้มันว่างั้นให้มันอยู่ก็ว่างั้น พูดง่ายๆบอกว่า จะขอแบ่งจะขอแบ่งเงินเกษียณของสามีเราอ่ะ ของผัวเราอ่ะ ไปแบ่งให้พี่ให้น้องของเราอ่ะก็บอกก็บอกให้ บอกมีถ้ามีก็ให้ ก็ให้มั่งเขาว่างั้นนะนะพูดถึงเงินจำนวนนี้มันก็ใช้ใช้สำหรับสองคนผัวเมีย คือมันไม่ได้เป็นก้อนพี่น้องมันได้มันได้เป็นเดือนเป็นเดือนไป มันไม่ได้เป็นก้อน พูดถึงเป็นเงินของสามีที่ทำงานมาทั้งชีวิตนะนะจนเขาเกษียณเขาก็ได้เงินเกษียณนะไว้กินตอนแก่ใช่ไหมล่ะสามีไม่ใช่คนเดียวอ่ะนะสามีแล้วก็มีเราด้วย อ่าสองคนสองคนนะกินสองคนเพราะว่าลูกเต้าเนี่ยไม่ต้องไปคิดถึงเขาหรอกเพราะว่าลูกก็ก็หาเองได้นะพูดถึงเราคือเราเราคิดว่าเราเราเงินจำนวนนี้เราอยู่ได้กี่ปี เงินจำนวนนี้เราจะแก่ เราแก่แล้วเราใช้จ่ายนะประมาณเราเราคือพูดง่ายๆว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้ใช้ได้เงินจำนวนเนี้ย ใช้ได้สักกี่ปีให้มันมันเป็นอย่างนี้พี่น้อง ไม่ใช่ว่าได้เงินเกษียณสามีทำงานมาทั้งชีวิต ก็เงินของเขาอะเนาะเราจะมาแบ่งให้พี่ให้น้องเรามันเป็นไปได้ยังไง อ่าแม่แม่ฉันก็แม่ฉันน่ะคิดได้ยังไงบอกว่าเงินจำนวนที่เงินที่สามีเกษียณเนี่ยเอามาแบ่งให้พี่ให้น้องของเราอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงขนาดพี่น้องของสามีเองเขาเกษียณเขายังไม่แบ่งไม่อะไรเลยชีวิตใครชีวิตมันใช่ไหมล่ะพี่น้อง ปัญหามันมีมากเหลือเกินนะพูดถึงอะนะ มันอะไรกันนักกันหนาสมมุตินะสมมุติว่าพี่พี่น้องน้องกันเนี่ยเขาเขาเอ่อทำงานเขาเกษียณแล้ว แล้วแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดเขาเกษียณแล้วพูดถึงแต่พี่น้องที่เมืองไทยอ่ะนะพูดพูดถึงถ้าเขาเกษียณแล้วเงินที่เขาได้ค่าเกษียณน่ะแล้วเขาจะมาแบ่งให้เราไหม อ่ะถามจริงๆน่ะแล้วเขาจะมาแบ่งให้เราไหม ถามหน่อย เอ่อทุกคนก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้ามีลูกมีเมียใช่ไหมล่ะแล้วเขาจะมาแบ่งให้เราไหมพูดถึงนะ จะเอาแต่ของเราอ่ะแม่ ความคิดของแม่น่ะเป็นอย่างนี้อ่ะนะ ถ้ามีก็เอามาแบ่งมั่งมันไม่มีบ้านอยู่มันอย่างงุ้นอย่างนี้ เอาอยากได้อยากมีก็หาเอาสิใช่ไหมล่ะอยากได้อยากมีเอาทุกคนทำงานก็มีเกษียณก็มีเงินของตัวเองไว้กินต่างคนต่างมีครอบครัวใช่ไหมล่ะ ต่างคนต่างมีภาระใช่ไหมล่ะ เงินของเขาทำงานมาทั้งชีวิตไม่ใช่ของเรานะเงินเนี่ยเป็นของสามี แต่ว่าสามีได้เงินเกษียณคือไม่ได้เงินไม่ได้เป็นก้อนก็ให้เป็นทุกเดือนทุกเดือนเดือนละกี่พันก็ว่าไปอะไรอย่างนี้ไงแล้วมันก็พอค่าใช้จ่ายสำหรับทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยนะพูดถึงอะนะมันมันก็ได้อยู่ได้กินสำหรับเงินในจำนวนนี้อะนะ เงินกินสำหรับเงินที่ตอนแก่บั้นปลายชีวิตของเราอะนะพูดถึงอะนะ ก็เราก็อาศัยบุญบารมีของสามีเราเราได้กินได้อยู่กับเขาอะนะพูดถึงอะนะ แต่แม่ฉันนะก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นแม่ฉันก็บอกว่า เออได้เงินก็ดีแล้วได้เงินก็เกษียณนะได้เท่าไหร่ละพูดเราก็ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะเราก็ไม่อยากจะบอกอะนะพูด พูดจริงๆว่าเราก็ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะว่าเงินเกษียณแต่บอกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นก้อนมันไม่ได้ทีเดียวเลยก็ก็ทยอยให้ก็ให้ทุกเดือนทุกเดือนไงมันเป็นอย่างอย่างนี้ก็บอกถ้ามีถ้ามีก็ พูดถึงว่าจะมาแบ่งแบ่งให้พี่ให้น้องแบ่งพี่น้องกันน่ะเขาบอกจะมาแบ่งได้ยังไงแล้วก็เงินของเขาอ่ะเข้าใจหรือเปล่าล่ะ มันเป็นเงินมันมันเป็นเงินของเขาเขาทำงานมาทั้งชีวิตตลอดชีวิตของเขาอ่ะ แล้วจะไปแบ่งเพื่ออะไรล่ะพี่น้องก็ไม่ไม่เคยมามายื่นมือมาช่วยเหลือเวลาตกทุกข์ได้ยากเวลาไม่มีกินพี่น้องก็ไม่เคยช่วยเหลือนะ พูดถึงแล้วแล้วทำไมก็ต้องจะต้องเอาเงินของเขาเอาไปแบ่งให้พี่น้องด้วยล่ะ อ่ะอยากจะถามหน่อยทำไมถึงคิดแบบนี้ล่ะ อ่ะอยากจะถามอยากจะรู้หน่อยทำไมถึงคิดแบบนี้ ถ้าพูดถึงพี่น้องกันน่ะถ้าเกิดถ้าเกิดเขาทำงานเขาเกษียณแล้วแล้วเงินที่เขาได้ค่าเกษียณแล้วเขาจะมาแบ่งให้เราไหม ถามหน่อย ก็คนแก่ความคิดคนแก่ก็คงจะ ยังไงไม่รู้นะพูด คล้ายๆว่าข้างๆคูๆความคิดข้างๆคูๆนะไม่เข้าใจเหมือนกันแหละ ก็อยากจะได้แต่ของเขาของเขาเนี่ยทำไมถึงอยากจะได้นักหนา เอาถามหน่อย โอ้ยมีที่ไหนล่ะมีที่ไหนลูกเขยอ่ะทำงานนะเลี้ยงดูแม่ยายอ่ะ หลายสิบปีแล้วทำงานเลี้ยงดู แม่ยายเอ่อให้เงินให้เงินแม่ยายแม่ยายไม่ได้ทำงานให้เงินส่งเสียทางบ้านสามีก็ทำงานคนเดียว มันมีที่ไหนแบบนี้ไปหาลูกเขยทางเมืองไทยลูกเขยเมืองไทยอ่ะคนไทยอ่ะมีไหมอย่างเงี้ย ส่งเสียให้อย่างเงี้ยมีไหมถามหน่อย ไอ้เงินที่เขาเกษียณแล้วก็อยากจะได้ของเขาเนี่ย จะให้มาแบ่งอย่างงู้นอย่างนี้เอาแบ่งไปแล้วเอาที่ไหนกินนะทีเนี้ย แล้วใครจะมาเลี้ยงล่ะทีเนี้ย คิดแต่อยากจะได้แต่ของเขาอะเนาะ โอ้ยพี่น้องไม่ ไม่รู้ค่อยจะพูดยังไง ค่อยนะจริงๆแล้วชีวิตค่อยไม่ได้เติบโตมาจากพี่น้องกันนะเพราะว่า แม่แม่ไปมีสามีใหม่จ้ะ เราก็อยู่กับแม่อายุสิบสี่นะเราก็ไปหางานทำเราก็อยู่กับตากับยายอะนะพูดถึงชีวิตก็ ดุมดุมดอนดอนมาจนมาอยู่ได้จนมามาอยู่เมืองนอกเนี่ยจนมามีสามีเมืองนอกเนี่ยมันเป็นแบบนี้พี่น้อง ก็เราก็ติดต่อไปเราก็ ดูแลเพื่อความ เออสงสารนะนะพูดถึงนะสงสารนะนะพูดถึงถึงเราจะไม่อยู่ด้วยนะแต่เราก็ส่งเสียให้อะนะ พูดถึงก็จะมาคิดแต่จะมาเอาอ่าอยากได้ที่เราก็ซื้อที่อ่าเราก็ซื้อที่ละ อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้สารพัดเลยนะพูดตามตรงอะนะไม่รู้จะอยากจะได้อะไรนักหนาเราไม่รู้ ไอเราก็ไม่ได้ทำงานเราเป็นแม่บ้านนี่นะมันไม่ได้ทำงานทำการอะไร อยู่บ้านนี่นะทำกับข้าวอยู่กับตลาดนี่นะเราไม่มีปัญญาทำทำงานทำอะไรก็ได้สามีเลี้ยงนี่แหละพูดถึงก็เงินเงินก็เป็นเงินของเขาเขาทำงานคนเดียวเนาะผัวก็มีคนเดียวก็ยังว่าผัวมีคนเดียว โอ้ยเนาะ จะเอาที่ไหนมา เงินเกษียณของเขามันก็เป็นเงินของเขาก็เอาไว้กินเลี้ยงตัวเองตอนแก่เนาะไปอยากทำไมถึงอยากจะได้แต่ของเขาอะทำไมถึงอยากได้ของเขานักหนา อยากมีอยากได้ก็หาเอาเองสิทุกคนทำงานทุกคนก็มีเงินเกษียณ แล้วเงินเกษียณเกษียณของพี่น้องกันอะแล้วจะมาแบ่งให้เราไหมแล้วจะมาแบ่งให้ไหม อาถามหน่อยสิ แม่ค่อยไม่รู้เป็นอะไรนะความคิดนะ บอกตรงๆเลยไม่ ไม่อยากโทรไม่อยากโทรศัพท์ไปคุยเท่าไหร่นะพูดตามตรงนะกับแม่เนี่ยนะเพราะว่า ความคิดของแกนะข้างๆคูๆนะความคิดของแกนะความคิดอยาก คืออยากจะได้อะแต่อยากจะได้อยากจะได้อย่างเดียวอะนะพูดถึงอะนะความคิดของแกเป็นอย่างนี้นะ เราก็ ความที่เราแบบว่าเราอยู่ไกลเราคือเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะเราคือเราก็เป็นห่วงอะนะคือเราไม่ได้เติบโตมากับพี่น้องกันอะนะเราอยู่คนละที่กันนะนะเพราะว่าไม่ได้เติบโตมาด้วยกันเนาะ เราก็มีแม่ แม่ก็ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวนะเลิกกับสามีใหม่แล้ว ก็อยู่คนเดียวมาเลิกกันตอนแก่ เราก็ส่งเสียไปแล้วทีนี้เราก็บางทีเราก็โทรไปบ่อย โทรไปถามข่าว โทรไปว่าเราเป็นห่วงนะเพราะว่าแกอยู่คนเดียวแกไม่สบายด้วยไง ทีนี้เราก็โทรไปถามอะเนาะพูดนั่นพูดนี่ พูดอะไรเนี่ย ไม่ไม่ค่อยความคิดของคนแก่นะความเพราะว่าแม่เป็น แม่คือแม่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่อ่ะพูดถึงอะนะไม่ค่อยเข้าสังคมแล้วไม่ค่อยรับรู้อะไรสิ่งต่างๆเป็นคนที่ ด้อยในการพัฒนาด้านด้านความคิดนะนะก็คือเขาไม่รู้ไม่รู้ทันคนอ่ะ คือคิดอะไรก็ข้างๆคูๆแล้วก็แก่ด้วยที่จริงแกเป็นอย่างนี้ตั้งแต่สมัยไหนแล้วแกเป็นอย่างนี้ของแกเองนะไม่ใช่ว่าจะพูดแม่ตัวเองนะ นะพูด พูดถึงเนี่ยจะมาพูดอะไรจะมาพูดถึงเงินเกษียณนะวันนี้จะมาพูดถึงเงินเกษียณนะ แม่ฉันนะเขาอยากจะให้มาแบ่งให้พี่ให้น้องเงินเกษียณของสามีฉันนะนะ มันเป็นอย่างนี้มันจะเอาของเขาได้ยังไงเราใช่ไหมล่ะให้เปรียบเทียบให้ฟังว่า ถ้าเกิดพี่น้องกันเนี่ยเกษียณทำงานเกษียณแล้วได้เงินเกษียณแล้วเราจะแบ่งให้เขาไหม ถามหน่อยมันแบ่งไม่ได้นะเพราะว่าต้องกินต้องอยู่นะเพราะต้องเลี้ยงตัวเองมาตอนตอนแก่บั้นปลายชีวิตต้องใช้เงินจ้ะพี่น้องเพราะว่าอยู่ฮ่องกงเนี่ยมันไม่มีที่มีมีทางมันมีแต่บ้านบ้านเราอยู่เราไม่ทำงานแล้วแต่เราต้องเสียค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สเสียค่ายามเสียค่ากินค่ารถค่าอะไรก็แล้วแต่มันมันเสียทุกอย่างนะเสียเสียเสียทุกอย่างเสียทุกเดือนนะไม่ใช่อยู่เฉยๆนะไม่ใช่ว่าจะมีบ้านแล้วไม่ต้องเสียอะไรนะไม่ใช่นะค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่ายามนะต้องเสียนะค่ากินค่าค่ารถค่าอะไรอีกพี่น้อง คิดดู คิดคิดแต่ว่าเราอยู่เมืองนอกเราต้องมีเราต้องยังไงก็ต้องมียังไงก็มีอ่าแกพูด เราบางทีเราบอกแล้วเราไม่มีเงินแกก็บอกต้องมีต้องมีแกบอกต้องมี แล้วเราก็บอกตอนที่เราไม่มีเงินเราก็บอกเราไม่มีเงิน ไม่มีเงินนะไม่ได้ไม่ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยนะแกแม่ฉันก็บอกว่า ต้องมีต้องมีแกบอกต้องมี แกบอกอย่างนี้นะ เราบางทีเราก็มาคิดเราก็น้อยใจเหมือนกันแบบเป็นเพราะว่าเราเออ ไม่ได้อยู่ด้วยกันจน เราอยู่แค่อยู่กับแม่นะก็อยู่กับญาติมั่งอยู่กับแม่มั่งเพราะแม่ไปแต่งงานใหม่ไง ที่เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะเพราะแกก็ไปแต่งงานใหม่ก็ ในการที่ใกล้ชิดมันก็ลดน้อยลงมันก็ห่างนะด้านเราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ ไม่ได้อยู่นานเราไม่รู้นิสัยใจคอที่แท้จริงเราก็ไม่รู้นะ เราก็รู้แบบตอนที่เราอยู่ด้วยเราก็พอรู้นิสัยของแกอยู่แล้ว แต่ทีนี้แกมีความคิดที่ว่า ก็อยากจะได้อยากจะจะเอาของเราอ่ะไปให้ อ่าช่วยเหลืออ่าพี่น้องอ่าพี่ๆน้องๆกันอะไรอย่างนี้ไง ความคิดของแกคือคือจะให้เราเป็นฝ่ายฝ่ายให้ฝ่ายเดียวอ่ะ ความคิดของแกเป็นอย่างนี้นะ ก็ถึงได้บางทีก็คิดว่าบางทีก็น้อยใจเหมือนกันนะบางทีนะ เพราะว่าเรา เราไม่ได้ทำงานเราสามีเราเลี้ยง สามีก็ทำงานก็เหนื่อยอะเนาะเราบางทีเรา เขาหยิบยื่นเอ่อยื่นมือมาช่วยเราถึงว่าเราส่งเสียทางบ้านนี่ไง บางทีเราก็เกรงใจสามีเพราะว่าสามีทำงานคนเดียวใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีผัวเลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดผัวเป็นอะไรเงี้ยแล้วใครจะมาเลี้ยงเราทีเนี้ยพี่น้องเราจะเลี้ยงเราไหม พี่น้องจะทำยังไงจะมาช่วยเหลือเราได้ไหมใช่ไหมล่ะ ต้องคิดอย่างนี้ ที่จริงแล้ว เพื่อนเพื่อนบางคนที่ เขามีประสบการณ์มาด้านนี้นะเหมือนกันนะนะที่มาอยู่ต่างประเทศเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจ พี่น้องเขาบอกเอาเฉพาะชีวิตของเราก็พอแล้วเอาเฉพาะชีวิตครอบครัวของเราก็พอแล้วเขาว่าอย่างนี้เขาแนะนำมาอย่างนี้อะนะเพื่อนบางคนอะนะเขาบอก ก็ถ้าเกิดมีแม่มีแม่ก็ดูแลดูแลแม่ไปเขาว่าอย่างนี้ก็ส่งเสียให้แม่ไปส่วนพี่น้องเนี่ยไม่ต้องไปสนใจหรอกหากินใครหากินมันไม่ต้องไปอะไรมากมายทำให้เราเอ่อ เกิดมีทุกข์มีความทุกข์มันไม่ใช่ปัญหาของเราเขามือมีมือมีเท้าก็หากินเองเขาว่าอย่างนั้นน่ะนะ เขาก็เพื่อนบางคนก็ พูดในทำนองที่ว่า อ่าปลอบใจเราให้กำลังใจเรานะเพื่อนบางคนนะนะเป็นนะนะ ก็ก็ดีนะเพื่อนบางคนบางทีเรามาอยู่ที่นี่เราไม่มีใครที่ปรึกษาได้ไงบางที บางทีเพื่อนบางคนก็พูดให้กำลังใจมั่งอะไรนี้มั่ง อย่างนี้ล่ะพี่น้องชีวิตอยู่เมืองนอกนะไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยกันทุกคนนะแล้วแต่ดวงนะพี่น้องแล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่เวรแต่กรรมจ้ะพี่น้อง จากแค่นี้แล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า